ว่าไงนะ
เมื่อกี้ด่าทำไมครับ
ฮั่นแน่กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
มีปัญหาเหรอ
ชอบเร่งเครื่องปะ
มีปัญหา
ชอบเร่งเครื่องเปล่า ชอบเร่งเครื่องเปล่า บ้าวะเนี่ย
มา ก็มาดิครับ
ไอ้ฝรั่งบ้า
ครับก็มาดิครับ อยากจูบมืออะไรก็กลับมาได้
ชอบเร่งเครื่องป่ะ
เดี๋ยวก่อน เห็นไหมเห็นไหมดูดีๆชายตานี่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะฮะนี่อยากขึ้นศาลไหมฮะ2
อะไร อะ
วันติดคุกฮะเอาไหมเอาไหมก็ดี
ตำรวจ โทษครับพี่
มาไหมดูดีๆเห็นไหม
อีกทีได้ไหม
เนี่ยเอาเรื่องแล้วเห็นไหมมา
โทษครับพี่ครับ
อยากขึ้นศาลไหม
ไม่ครับผม
ก็ออกไปจากที่นี่แหละ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
กระเป๋าตังค์
ชอบเร่งเครื่องเหรอฮะชอบเร่งเครื่องเหรอบอกนี่ชอบเร่งเครื่องเหรอฮะ
เว้ย เดี๋ยว
ฮะ
พี่สวัสดีครับทุกคนผมมายเมทเนทนะครับตอนนี้เราไลฟ์ใน Facebook
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย
เราไลฟ์ใน Facebook นะครับทุกคนลุงคนนี้เขามีปัญหาเมื่อกี้เขาฮั่นแน่ใส่ผมนะครับเดี๋ยวเราไลฟ์สดนะครับพลังของโซเชียลมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เฮ้ยไม่มี
เลย ขอบคุณครับทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บนะฝากฟังครับนะ
ชอบเล่นเครื่องเหรอฮะฮะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โห คำโคตรใหญ่ แล้วขาเป็นยังไงฮะ โอ้ขามันใหญ่แล้วตรงนั้นมันจะใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ยหัวเต็มไปแล้ว
ไปไหน เดี๋ยวก่อนผมยังไม่โอ้ไปไหน
ชอบเร่งเครื่องเปล่าฮะฮะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว อุ้ยไม่น่าเลยไปเร่งเครื่องมัน ชอบเร่งเครื่องเหรอฮะ
เดี๋ยว พี่รู้ได้ไง คือเครื่องมันจะดับบ่อยก็มันต้องเร่งเองก็มันแปลกมากเดี๋ยวเป็นช่างไหมช่วยดูให้หน่อยได้ไหมก็ผมคิดว่ามันต้องดูนมหนูนะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่นมนี้นมนี้
เอานมรถเหรออ๋อต้องนี่มาดูรถพี่ดีกว่านี่ท่อดำแคมแดงเลยเนี่ยเลนนี่แบบงั้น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 เลยนะ
เอ้ย แล้วพี่ช่วยซ่อมรถผมได้ไหมเมื่อกี้คอนห่อก็มัน
ได้เดี๋ยวจูนนมหนูอย่างเดียว
มันเร่งเอง ไม่ใช่นมนี้
อ๋อโอเคได้
โอเค
ชอบเล่นเครื่องเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นคือลิซ่าแบล็คพิงค์เข้ามาเหรอ
เฮ้ย ลิซ่าเฮ้ย ลิซ่าแบ็คพิงค์ เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอ้ยฮั่นแน่มึงหลอกกูเหรอ ชอบเล่นเครื่องเหรอ เป็นไรเนี่ย ฮะ เมียไหม
ตอนเช้านี้
มีอะไรตอนเช้า
ขโมยกระเป๋าตังค์ของผม ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ติดตัว
แล้วคือยังไง
ผมไม่มีตังค์ใช้
โอ้ยน้องเอ้ย แม่งชีวิตเหมือนกูเลยน้อง
จริงเหรอ
แต่ก็ยังดี พี่แอบอุบอิบไว้ มีอยู่ไอ้น้องแม่งคอเดียวกันเอาไปเลย เอาไปลงอ่างเลยไปปลดปล่อย เชื่อพี่ ไป
ขอบคุณ
ลุย เราต้องปลดปล่อยออกมา
ขอบคุณครับ
โชคดีน้อง
โอเค
ให้สุด
แล้วก่อน
ชอบเร่งเครื่องเหรอ เฮ้ย
ผมเอง
เร่งเครื่อง มือ เร่งเครื่อง โอ้ยเป็นอย่างนี้นี่เองกูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว มึงเร่งไปเถอะไปแล้ว ชอบเร่งเครื่องเหรอ พูดภาษาอะไรเนี่ย ฮั่นแน่เล่นภาษาอะไรเนี่ย โอ้มาขนาดนี้ เจอกัน ไปแล้ว บ้าเปล่าไปแล้ว ชอบเล่นเครื่องเหรอ เฮ้ย แม่งมีวิชานี่หว่า
ก็มาดิครับ
มาตั๊กแตนได้ไหมตั๊กแตนอะตั๊กแตน
ได้
ว้า หมัดนกกระยาง ว้า หมัดช้างหมัดช้าง ว้า อุ้ยหมัดงูหมัดงูได้ไหมหมัดงู ว้าตะเข้ตะเข้ ท่าวิชา Baby Shark ได้ไหม Mommy Shark Daddy Shark ว้าวแม่งสุดยอด ไอ้หนุ่มหมัดเมา โอ้โห สุดยอดท่ายุงท่ายุงท่ายุงหมัดยุง โอ้ยน่ากลัวโอ้โห โอ้ยโอ้ยเฮ้ยขอท่าขอท่าขอท่าท่าสล็อตท่าสล็อต ท่าสล็อตเลยนะทำนานๆนะ ท่าสล็อตนะ เออ ท่าสล็อตท่าสล็อต ชอบเร่งเครื่องเหรอฮะ
มาตรา 12,554 วรรคที่ 2 ย่อหน้าที่ 4 หน้าที่ 998 ว่าด้วยหาเรื่องและการเร่งเครื่อง มีปัญหา
อะ
จำคุก 15 ปี ค่าปรับไม่เกินล้าน
โอ้แม่งมาทั้งเล่มเลย
เอามา
ไปแล้วผมไปแล้วครับผม
มาไหม
ไม่
เอาอีกเอาอีกมาตราที่909,000 ล้าน
โอ้
ย่อหน้าที่ 7
โอ้ไปตั้งแต่มาตราแรกแล้วไปแล้ว
หน้าที่ 10,000 นะถ้าดูย่อหน้าที่ 7ก็มาดี เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีเอาตัวรอดถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง My Mate Nate และถ้าก็ว่าคุณมีไอเดียที่อยากให้เราทำคลิปเรื่องวิธีเอาตัวรอดอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ข้างล่างแต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฮั่นแน่
พอแล้วโอ้สวัสดีครับไปแล้วพ่อ มาตราที่909,099 9 ล้าน
โอ้ยขอมาตราแรกทีได้ไหม
ได้
ไปแล้ว
ถ้าคุณจะถาม จบ ผมจะเดินเข้านะ
ว่าไงนะ
เมื่อกี้ด่าทำไมครับ
ฮั่นแน่กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องมีปัญหาเหรอ
ชอบเร่งเครื่องปะ
มีปัญหา
ชอบเร่งเครื่องเปล่า ชอบเร่งเครื่องเปล่า
ได้
ขอท่าขอท่าขอท่าท่าสล็อตท่าสล็อต ท่าสล็อตเลยนะทำนานๆนะ ท่าสล็อตนะ เออ ท่าสล็อตท่าสล็อต
แลบลิ้นสล็อตแลบลิ้น แลบลิ้น
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
5 4 3 2
ชอบเร่งเครื่องป่ะฮะ
ก็มาดิครับ
ไอ้บ้า ไป
เนทตาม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 
ก็มาดิครับ
ตาม เดี๋ยวไปเลยโอ้โหมึงตาม
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่